สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมจริงๆมันก็ <laughs> ไม่ใช่กิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่งมันมาตั้งแต่วันที่หกกันยายนแล้วนะครับผมก็จะถึงวันที่ยี่สิบหกกันยายนนี้นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมหมัด กระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับผมซึ่งลุงเนสยังไม่ได้ทำคลิปเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาล่าหมัดกระต่ายให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ติดกระดิ่งไว้ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมใครที่กดแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมและนี่ก็คือกิจกรรมหมัดกระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับผมซึ่งลุงเนสยังไม่ได้สุ่มเนาะก็ทำคลิปช้าไป กี่วันหกวันนะครับผมซึ่งมันมาวันที่หกวันนี้วันที่สิบสองแล้วนะครับผมโอเคก็ ไอเทมนะครับผมในกิจกรรมนี้ก็จะมีในส่วนของอ่านี่ครับเป็นมีดเนาะมีดเล็กนะครับผมมีดกระต่ายกาแล็กซี่นะครับผมมีไอซ์วอลนะครับ ไอซ์วอลกระต่ายกาแล็กซี่สวยงามมากนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือพระเอกของเรานั่นเอง ก็คือหมัดกระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ มีแค่ อ่าสุ่มหา เหรียญโทเค็นนะครับผมแค่สามชิ้นเท่านั้นนะครับผมเราก็จะได้รับไอเทมทางด้านขวามือทั้งสามชิ้นนี้ไปเลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสิบครั้งแรกนะครับ ไปเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกเพชรมันต้องมาแล้วแหละเออนี่ หนึ่งชิ้นครับผมโทเค็นมาก่อนแล้วนะครับผมก็ ในนี้มันจะมีตัวฉีกด้วยนะคุณดูตัวฉีกนี่เราก็นำมาเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมมีอยู่ แปดตอนนี้นะครับผมใช้ไปหกชิ้นก็จะ ลดไปนะครับผมหกเพชรเนาะประมาณนี้ก็เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพชรนะครับโอเคไปครับสิบครั้ง ครั้งที่สองครับ มาไหม รอบนี้ได้ตัวฉีกครับ โอเค ไม่เป็นไรครับเห็นไหม ก็คือถ้าเรามีเก้าชิ้นมันจะลดลงไปเยอะมากเลยนะครับผมก็จะสุ่มครั้งหนึ่งเหลือที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเพชรเองนะครับก็สุ่มต่อนะครับ มาไหม ในตู้นี้มีการันตีด้วยนะคนดู เออ มีการันตีด้วยอ้อนี่ไงพอเราได้ตั๋วเยอะเห็นไหมราคาเพชรที่ใช้สุ่มก็จะลดลงไปอีกนะครับตอนนี้เรามีสิบสองตัวฉีกนะครับผมเราก็จะสุ่มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเพชรเนาะ สิบครั้งครั้งที่สามนะครับ อ่าก็ไม่มานะครับ โอเคไปกันต่อครับ ครั้งที่สี่ฮะ โอ้โห น่าจะยาว น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมได้การันตีบ้างหรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยใครแลกไอเทมชิ้นไหนได้ไอเทมชิ้นไหนกันไปก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ในนี้มันเป็นตู้การันตีนะคนดูเห็นไหมมันจะมีไอเทมอยู่ในวงล้อด้วยนะครับก็จะมีหมัดมีมีดมีเอ่อไอซอ นะครับผมอยู่ในตู้เลยนะครับ ก็ใครที่ได้การันตีก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับครั้งที่ห้าครับ อ่าเราได้มา นี่ครับ โทเค็นสามเหรียญเราได้มาสองแล้วนะครับผมตอนนี้เราได้มาสองแล้ว ขาดอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมตอนนี้เราได้ทั้งมีดเล็กแล้วก็ไอซ์ฟอร์แล้วนะครับขาดแค่ เหรียญโทเค็นเดียวนะครับเราก็จะได้รับหมัดกันไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ไม่ออกครับผมใครดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดกันด้วยนะครับ กดแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งนะนี่เห็นไหม มันมีไอเทมการันตีอยู่ใน ในในวงล้อด้วยนะครับผมในกิจกรรมด้วย ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนาะครั้งที่เจ็ดป่ะ เออหกเจ็ดประมาณนี้นะครับผม ไปกันต่อครับ โอ้โห ครั้งที่แปดป่ะ ครั้งที่เก้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ติดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมคนดูใครที่ยังไม่ได้กดก็ อย่าลืมมากดกันด้วยนะครับผมอะไรเนี่ย ถล่ม สี่ วี สี่ แรงเดือดรับการ์ดดาว <laughs> อะไรวะ เออไปกันต่อครับ โอ้โห ออกยากเหลือเกินน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมใช้ไปกี่เพชรเสียไปกี่ บาทเติมไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมใช้เพชรไปเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมอยากรู้ตอนนี้ลุงเนสก็สุ่มมาสักพักแล้วนะยังไม่ออกเลย นะครับผมแล้วก็ไม่ได้การันตีด้วยนะเนี่ย เหลือแค่โทเค็นชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับผมผมว่าน่าจะประมาณ สามพัน เพชรกิจกรรมนี้น่าจะมีแน่นอนนะครับผมสำหรับ สำหรับอ่า ไอเทมไอเออกิจกรรมพวกหมัดพวกอะไรพวกนี้เนาะ ไปกันต่อฮะ ยากละ ยากละแบบนี้ยากละ ไปครับ โทเค็นอันสุดท้ายเนี่ยผมว่าคลายแม็กซ์สุดแล้ว น่าจะเสียเยอะนะครับผมอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเสียเป็นพันเพชรนะครับ น่าจะเป็นพันแน่นอน ตายแล้ว น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมใช้ไปกี่เพชรนะครับผมใครที่ไม่ได้การันตีเนี่ยได้สุ่มหาเหรียญโทเค็นสามเหรียญเนี่ยเสียไปกี่เพชรคอมเมนต์หน่อยดิอยากรู้อ่ะ เนี่ยมันยังไม่ออกเลยอ่ะผมว่า สามพัน เพชรมีแน่ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้การันตีในโชคโชคดีมากเลยนะผมว่า คืออยู่ๆอ่ะสุอ่ามาสุดท้ายเรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมัดพระเอกของเรา ได้มาแล้วนะครับผมโทเค็นสามเหรียญนะครับอ่ะชิ้นแรกรับก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมีด กระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับผมก็นี่กดรับเลยนะครับ ชิ้นที่สองก็คือไอซ์วอลนะครับ อ่ากดรับนะครับผมไอซอเราก็รับมาเลยนะครับชิ้นที่สามก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมก็คือ หมัดกระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับ เออนี่และนี่ก็คือ ไอเทมในกิจกรรม หมัดกระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับผมก็จะมีสามชิ้นด้วยกันเนาะก็ ใส่เลยดีกว่านะครับผมมีหมัดก็ใส่หมัดไปเลยอาวุธประชิดอันนี้มีอะไร อ่า อ๋อนี่เราเลือกใช้ได้นะครับอ่าเลือกใช้ไป ไอซอก็อ่าใช้ไปเลยนะครับสวมใส่ไป เอาหมัดปักนะครับผมก็ไม่เป็นไร โอเค นี่ โคตรจะโหดนะครับผมสวยงามมากนะครับสำหรับ อ่าหมัด กระต่ายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับผมโอเค ก็ลงได้เสียไปประมาณ สองถึงสามพัน เพชรประมาณนี้นะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วเสียไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมใครได้การันตีหรือเปล่าได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ